สบายดีแม่ครัวมน เฮ็ดหยังเนาะบัด
คั่วพริก คั่วกระเทียม คั่วหัวหอมแดง นึกอยากกินน้ำพริกหนุ่ม
เบ้ย
<laughs> น้ำพริกหนุ่มข่อยนะ เอาบักพริกอันนี้เลยได้พี่น้อง ไม่สน พริกหนุ่มข่อยบ่คือหนุ่มชาวบ้านในหนุ่มแบบหนุ่มคักๆ เลย
ของอิหยังก็ได้เนาะ แม่นถืกไฟเข้าไปแล้วมันหอมหมดเนาะ มันก็จะไหม้ให้แม่ เอาบาดนี้ซอยกันบ่
จ้า ช่วยกันทำมาหากิน
เอา อันที่ไอ้ข้อไป อันที่ไอ้ข้อไปเฮ็ดงานสุจากที่บ่เหงาบ่เนาะ สาวส่ำน้อยวันนี้
เดี๋ยวก็ได้ เดี๋ยวหาคุยผู้บ่าวใหม่
หาคุยผู้บ่าวใหม่พี่น้อง เออ มีเรื่อยๆ ใช่ไหมจ๊ะ
มีเรื่อย
เออ
หน้าต่างครับ ไปแม่ไปปิดนะคะ มาพี่น้อง มาตำแจ่วพริกหนุ่ม <laughs> พริกหนุ่มขี้เดา นี่นะ มีกระเทียม หัวหอมแดงจี แล้วก็มีพริกเขียวๆ ผักหอมป้อมเด้อพี่น้องเด้อ กินกับข้าวอร่อยอร่อย
ชื่อว่าไงก่อน
พริกหนุ่ม
<laughs> น้ำพริกหนุ่ม
ทำ
อันนี้คืออะไร
อ้าว ก็คือปลาหมึกแห้ง
อ๋อ เย็นนี้จะกินอาหารเบา
จักเบาเบาๆ แห้ง
เค็ม
คักกว่าเก่าเลย
คักกว่าเก่า พี่น้อง อาหาร
ใส่มวยใส่แล้วข้าวเหนียว ของข้าวเหนียวสับ
เนาะพี่น้อง
พี่จี้มักเล่นเจียวๆ เนี่ยจักหน่อยให้มันออกเปรี้ยว
ได้กินยังเขา
กินน้ำพริกตำเองค่ะ จี้มักเล่นใส่น้ำสองหน่วยให้มันสม
กินไหมครับ
มาแม่ มาเด้อนางคิง อยากก็มาเด้อจ้า ก็คือบ่อึด กินก็รสถ้าอยาก
เนี่ยครับ ของมันดีเนาะ
เอฟซีบอกว่าดีใจด้วยนะที่ได้ขากล้อง ต่อไปนี้บ่าวเพชรก็ไม่ต้องจับกล้องแล้ว ตั้งกล้องแล้วต้องช่วยเพื่อนด้วยนะ
เอา ยามตั้งก็ตั้ง ยามจับก็สิจับคือเก่า แต่สมมุติว่าไปเดินตลาดจังสิตั้งไว้ สมมุติว่าซั่น <laughs> เว้าหยอกซื่อดอกพี่น้อง สมมุติว่า อันไปเฮ็ดอีหยังก็ดี มันก็ต้องมีทั้งตั้ง มีทั้งจับคือเก่าล่ะเนาะ เออ สมมุติว่าเฮาไปเดินตลาด จะไปตั้งไว้ก็สิน่าเบิ่งบ่ล่ะ <laughs> คนย่างเข้ามาในกลางตลาดเนาะ <laughs> อันนี้เว้าเผ็ดเว้าเล่นซื่อดอกพี่น้อง
เวลาทำงานบ่าวเพชรเขาจะถือกล้อง แต่เวลากินเขาจะนั่งได้ แต่เจ้าของช่องนะบ่ให้ถือกล้องก็จักให้เพิ่นมาถือ ให้ถือมันคือเจ้าของถือเนาะพี่น้อง
เด็กน้อยถือว่าเป็นได
เออ
<laughs>
คนเฮา ให้รีบๆถือให้เบาข้อถือมันก็บ่คือเฮาถือเอง มันบ่ เขาเอิ้นว่ามันบ่ตรงคอนเซ็ปต์ที่เฮาต้องการว่าซั่นซะ มันก็บ่แม่นคลิปอีหยังแบบว่าต้องใส่เอฟเฟกต์หยังมากมายดอก แต่เราอยากถ่ายในมุมมองของ
สาวลาวบ่าวอีสาน
เจ้าของช่องที่อยากจะถ่ายทอดออกไปเอง ซึ่งไม่อยากให้ใครมาจับกล้องให้หลักๆแล้วน่ะ ถามว่าเวลาเนี่ยเวลากินเป็นหยังคือมานั่งกินได้ เพราะว่าเวลาเฮ็ดแล้วแล้วเขาบ่มีไผมากินเราก็ต้องมากิน ถ้าว่า
อืม
ซุมโตสิกินบ่ฮึบ่อยาก เออถ้าบ่อยากแล้วอ้ายสิกินเด้อมันก็เป็นไปแนวนั้นพี่น้อง มันบ่แม่นว่าคนเฮานะย่านแต่บ่ได้กินดอก
อืม กินอยู่หมดมื้อนั่นแหละเนาะ
ถ้าเฮาเฮ็ดถ้าเฮาถ่ายว่าสิกินบ่คิงเอ้ยบ่ข้อเอ้ยคือจังซี่แหละนี่ เขาก็บ่กินน้ำข่อยนี่
อิ่มแล้ว
เขาก็ต้องมานั่งกินให้พี่น้องเบิ่งบัดนี้ มันแบบเป็นไปแนวนั้น มันบ่แม่นแนวที่มานั่งจับผิดกันหรอก ถือแต่กล้อง ไม่ทำอะไรเลย นั่นแหละการถือกล้องนั่นแหละคือการทำงาน
อืม
ส่วนผู้ใดว่าสิมองว่าขี้เกียจหรือไม่ขี้เกียจนะ คนเฮานะถ้ามองถึงขี้เกียจคนเฮาอะเด้อ มนสิบอกไว้ให้ ถ้าขี้เกียจแล้วคุณจะไม่มีเงินกิน คุณจะไม่มีเงินใช้ คุณจะไม่มีข้าวกิน แสดงว่าบ่าวเพชรนี่มีข้าวให้น้องๆให้ญาติๆมาอยู่ด้วย แสดงว่าบ่าวเพชรนี่ก็ถือว่าเป็นคนเก่งคนหนึ่ง ที่สามารถเลี้ยงครอบครัวได้ 3-4 ชีวิต น้องมานาก็ต้องกินนม แม่นบาลาพี่น้อง
ถูกต้อง
อันนี้ต้องมองอีกมุมหนึ่ง เอ๊ะ ถ้าเขาขี้เกียจ สันหลังยาว ทำไมเขามีกินล่ะ เขาไปเอามาจากไหนล่ะ ก็เขาทำงานไงคะ
เขาเอาที่ไหนจ่ายงวดรถเขาเนาะ
งวดรถ ค่าน้ำค่าไฟ เดือนหนึ่งก็ 2-3,000 บาท ต่อเดือนค่าน้ำค่าไฟ เนาะ ให้เข้าใจตรงนั้น บาทนี้ ค่างวดรถอีกยังไม่พอเนาะเฉพาะงวดยังไม่พอนะ
งวดคนนะที่ครับ
น้ำมันนี่แหละ ออกไปปุ๊บก็ต้องเติมละ500 บาทละ อะไรก็แล้วแต่ต้องใช้เงิน เพราะฉะนั้นจะมามองคนว่าขี้เกียจสันหลังยาวไม่ใช่ จะมาเอาปัจจัยแนวอื่นแบบว่า ต้องจับจอบจับเสียมทำนู่นทำนี่ อันนั้นนะมันเป็นแค่งานบ้าน เฮ็ดแนวใดก็ได้ บ่เฮ็ดก็บ่เป็นหยัง มันเป็นของเจ้าของเอง ซึ่งเราไม่ได้ไปอยู่บ้านคนอื่นเขาเนาะพี่น้องเนาะ คือเฮือนเฮาเองจังซี้นะ เฮาอยากเฮ็ดเฮาก็เฮ็ด เฮาบ่อยากเฮ็ดก็บ่เป็นหยัง เฮาบ่ได้ทำความเดือดร้อนให้ไผ ผู้ใดรู้ก็เฮ็ดไป ข้อยนี่ ได้บ่าวเพชรนี่ ดีบ่ บ่ได้ดีดอก ข้อยก็บ่มักคือกัน แบบเราบ่เฮ็ดหยัง คือแบบเวียกผู้ชายในเฮือนในซาน คือเราก็บ่เฮ็ดหยัง
คลิปนี้เจ้าคิดว่าฟื้นข่อยเห็นบ่
สิเว้าพื้นเจ้า
เอาเต็มที่เลยเอา ข่อยเว้าฟื้นข่อยคลิปหนึ่งเด้อ
คือเราบ่โอเค สำหรับแม่ญิงทั่วไปแบบว่า คำว่าบ่โอเคนี่คือแบบ
เขาบ่เอาข่อย
งานบ้านงานเรือนเราบ่เฮ็ด เข้าใจบ่ เราบ่เฮ็ด ซักผ้าเราบ่เฮ็ด ล้างถ้วยเราบ่เฮ็ด นึ่งข้าวเราบ่เฮ็ดแบบนั้น แต่ผู้ชายคนอื่น ผัวคนอื่น เขาประเทศแบบนี้นะ แต่ว่าข้อยอยู่กับเราสองคน เราประเทศเด้บัดนี้ เราบ่ช่วยข้อยอยู่ อันนี้บ่แม่นว่า โอ๊ย ออกมาปกป้องผัวนู่นนี่นั่น ผัวเมียกันอันใดดีก็ว่าดี อันใดบ่ดีก็อย่าไปปกป้อง สิ่งที่เราบ่เฮ็ดก็คือนี่แหละ เราขี้คร้านเวียกเฮือนเวียกซานเนี่ย แล้วคือเราก็บ่ได้เฮ็ด อันนี้เฮาก็บอกตรงๆเลย เออ ส่วนเรื่องขี้คร้านเฮ็ดงานเฮ็ดการบ่หรอก ย้านแต่บ่ได้อะแม่นลาวอะ สิบอกไว้ให้ซะ ข้อยน่ะมีหน้าที่เฮ็ดซื่อๆดอก ผัวก็เป็นตากล้อง เมียก็มีหน้าที่เฮ็ด พี่น้องเอ้ย ซอยกันไปละ บ่มีผู้ใดเป็นขี้ข้าไผ ยังไม่ใช่ว่า เมียทาส อีขี้ข้า ขี้ข้าหาเลี้ยงเจ้าของเองก็ยอม
เจ้าของเฮ็ดก็เงินเข้ากระเป๋าเจ้าของ
แม่น ใช้ก็แม่นเจ้าของ ผัวหามาได้ก็ให้เมีย
ก็คือน้องข่อยกับหลานข่อย แม่นเขานึ่ง แม่นเขาล้างถ้วย เขาก็เฮ็ดกินของเขาแหม
แม่น
เออ ยามข่อยเฮ็ดข่อยก็เฮ็ด แต่ข่อยบ่ได้ถ่ายก็มีพี่น้อง แต่ว่าข่อยอยากบอกพี่น้องว่าทุกสิ่งทุกอย่าง แม่นข่อยซื้อหมดในเฮือนซานน่ะ
แม่นแล้ว
เออ
ไม่มีใครมาช่วยออก
ข่อยยังบ่เคยจ่มว่า เอ้า ก็มีแต่ข่อยซื้อเนาะ ข่อยยังบ่เคยจ่ม อันที่ว่า เอ้า เขาเจ้าใช้เขาเนาะ ข่อยสิเว้าให้ฟังเลย ใช้แต่ตอนเฮ็ดคลิปซื่อๆ
แม่นแล้ว
หลังจากบ่ได้เฮ็ดคลิปก็คือนอนขาขึ้นห้างไผมัน
ทำเพลงแจไผแจมัน
แม่น ข่อยว่าสำบาย ข่อยถามน้องข่อยก็ว่า หามึงหนักใจบ่ หามึงอยู่มาสำบาย ป้า ข่อยก็จะหาใช้ได้กินแล้วก็นอน อันนี้น้องเขาบอกข่อย แต่พี่น้องถามว่าใหญ่ว่าครอบเฮ็ดงานบ่ ข่อยก็
ถ้าเราอยากไปให้เราไป
ถ้าเราอยากไปก็เราก็ไป
เฮาก็บ่ห้าม
ข่อยก็บ่ได้ แล้วแต่น้องอนาคตน้อง เพราะว่าเว้าขอเรามาแล้วก็แค่อยากมาพักใจเนาะแม่เนาะ แล้วก็กลุ้มใจครับ ข่อยก็เว้าไปแล้ว แล้วป๋ากับเมียแล้ว แล้วกลุ้มใจ แล้วเครียด แล้วกินเหล้าหาทางออกเรา บอกเลยว่าเอามาอยู่มาให้สบายใจ แต่ว่าลิลลี่ก็สิอยู่นำข่อยนี่ล่ะ ลิลลี่แม่นบ่แม่ ลิลลี่เนี่ยเป็นหลานน้องมนต์ แต่ว่าข้อคือน้องข่อย แต่แล้วแต่มันสิไปจั่งใดก็ข้อยบ่ได้ห้าม แต่ว่าอยู่นำข่อยเขาก็ให้อยู่กับน้องเนาะ
อยากกินเหล้าก็ซื้อให้กิน
แม่น สิอยู่จนฮอดมื้อมันตายก็ได้ แม่นน้องมนต์ แล้วมันบ่อยากอยู่ข่อยก็ห้ามบ่ได้เด้ มันใหญ่แล้ว มันเป็นเด็กน้อยเนาะ แล้วแต่ความคิดเขาอยากไปอยากมา ถึงมันไปมันก็ไปบ่โดนก็มาคือเก่า
คึดฮอดคือเก่า
คึดฮอดคือเก่า แม้นไปเฮ็ดงานก็บ่เกิน 2 เดือน 3 เดือน มันก็พอวอมาอีกคือเก่า เออ มันก็สิวนเวียนอยู่จั่งซี้แหละชีวิตมันเนาะ สมมุติว่ามันไปเฮ็ดงานซะมื้ออื่นมื้อฮื้อ สมมุติ บ่เกินสงกรานต์หรือหลังสงกรานต์ก็พอออกมาอีก แม่นบ่ล่ะ เพราะว่ามันบ่มีไผคือกันแหม มันก็มีแต่ข่อยมาข้อก็เลย แต่ว่ามันก็โซนโสดเนาะ แล้วแต่มันคิดกระเยิมจะไปเมื่อใดมันก็ไปได้แม่นบ่ล่ะ
มีภาระอะไร
แม่น ลูกเมียมันก็บ่มีบัดนี้ มันคนโสด มันอยากไปก็ได้ บ่ไปก็ได้ มันอยู่ซื่อๆ มันก็บ่ได้เดือดร้อนไผเด้ แม่นบ่ล่ะ
แม่น
เออ เพราะว่ามันบ่ได้มีภาระอิหยัง
ก็เลยชีวิตนี้ก็เลยไม่ได้กระตือรือร้น
แม่น มันสิเฮ็ดเพื่อไผล่ะ ก็เพื่อตัวมันเองคนเดียว มันอยู่นำอ้ายมันก็สบายแล้ว เออ มันบ่ได้มีลูกมีเต้า
คือข่อยกับบ่าวเพชรบ่เฮ็ดบ่ได้ ข่อยมีลูก
แม่น สำหรับข่อย ข่อยบ่เฮ็ดบ่ได้เด้ ข่อยมีน้องมานา เออ ส่วนลิลลี่ก็ข่อยก็บอก บ่ต้องคิดหยังดอก เจ้าอยู่กับน้าสาวเจ้า อนาคตจะอยู่กับน้าสาวเจ้า แม่นบ่ล่ะ
มันใหญ่
บัดมันใหญ่ บัด
มันจะไป อยากเขาไป
ก็จั่งไป
มันยังน้อยอยู่ พี่น้อง FC ก็ว่าคือบ่ให้ลิลลี่เฮ็ดงาน หาก็ 16 ปี พี่น้องเอ้ย
แม่น
ไปไสบ่ได้ดอก
สิเข้า 17 แล้วล่ะเนาะ แม่นบ่ 16 สิย่าง 17 พุ้นน่ะ
สิได้พาเพิ่นไปอันนั้นอยู่นี่ ใบอันหยังเพิ่นน่ะ
ทหารเพิ่นน่ะบอก พี่น้องก็บอกอยู่ เออ แล้วสิพาเพิ่นไป
ป๊าดโธ่ เผ็ดขนาดเผ็ดพริกกันนี่
เอ้า ไม่ได้ 9 นาทีครึ่ง
เผ็ดแฮง
เออ แซ่บคักบ่แม่นั่น ปิ้งส้มเจ้าก็ได้
แซ่บ
ป๊าด ข่อยบ่รู้จักซื่อๆ เลย คันข่อยรู้จักในหมดแต่เมื่อวานแล้ว เมื่อวานหมดแล้ว <laughs> ปิ้งแหนมหมูเจ้า
ข่อยซื้อไว้กิน ข่อยสิไปซื้อมาใส่ตู้ไว้อยู่
เออ แซ่บ
ข่อยมักกินได้เจ้า
เพิ่นมักเลยพี่น้อง อันนี้พริกอิหยังเจ้าก็ซื้อมันก็ลืม พริกหนุ่ม
พริกหนุ่มสูตรแซลมอน
เออ พริกหนุ่มเลยพี่น้องเด้อ อิ่มมาทีนี้
พอแล้วได้เผ็ด
เอา พ่อก็กินน้ำก่อนจังลาพี่น้อง เอา กรอกรส
บักแดงน้อยก็สั่งเดี๋ยวเนาะ ไก่ โครงไก่เขาซื้อมาให้มันกินไปละ
เออ กิน เอาพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็จะลาไปก่อนเด้อ ขอบคุณการติดตาม มื้อนี้ก็ข้าวแลงก็มีแต่น้องมนต์กินคนเดียว แล้วเลยเฮ็ดแนวกินง่ายๆ นะแม่เนาะ
โอ้โห นี่แหละของแซ่บที่บอกให้
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ